สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผม วันนี้ก็เป็น เสาร์วันที่5นะครับมกราคม 2562นะครับผมต้นปีนะครับผม วันนี้ผมบ่าวว่าที่กับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับกับพาพี่พาน้องนะครับ มา สำรวจราคางัว ราคาควายนะครับอยู่ ตลาดชมพู่บุตรนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายก่อนนะครับแต่เช้านะสำหรับ FC ผู้ใดที่อยากจะเบิ่งราคาควายนะครับ วันนี้ครับมาแต่เช้านะครับพี่น้อง
โอ้ย นั่น ยังที่รถ
วันนี้ควายหลายครับพี่น้อง สำหรับFC ท่านทุกท่านนะครับที่ อยากได้ควายไปเลี้ยงหรือว่าอยากมีการซื้อขายควายนะครับ ผมเท่าที่ผมไปมานะครับผมตลาดใหญ่ๆนะครับของโซนนี้ก็จะมีอยู่ ตลาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตลาดชมพู่บุตรร้อยเอ็ดนะครับถ้าที่เป็นตลาดควายนะครับพี่น้องที่ควายหลายๆนะครับ ก็มีอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็อยู่ตลาดเชียงหวางนะครับ เชียงหวางยโสธรนะครับผม ตลาดยโสธรก็จะมีวันอังคารนะครับ ตลาดร้อยเอ็ดนี่มีวันเสาร์นะครับ แต่อีกตลาดหนึ่งนะครับท่านที่อยู่โซนทางอุบลนะครับอยู่ตลาดวาลินนะครับ อยู่ตลาดวาลินนะครับพี่น้อง อันนั้นควายก็หลายนะครับพี่น้องตลาดใหญ่นะครับ มีวันอาทิตย์นะครับผม นะครับอันนี้มีอยู่3ตลาดที่ผมไปมาเห็นควายหลายๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปสำรวจราคาควายนะครับนำกันนะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันว่าควายหลายปานใดนะครับสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง นะครับควายก็กำลังทยอยเข้ามานะครับหลายนะครับพี่น้อง การซื้อขายก็จะ เริ่มกันแต่ดึกแล้วนะครับพี่น้องเริ่มกันมาแต่ทุ่ม2ทุ่มของหมู่บ้านนี่นะครับพี่น้อง อันนี้คือบางส่วนที่มาช่วงแจ้งนะครับ ส่วนหนึ่งก็มีการซื้อขายไปแล้วนะครับ ท่านที่สิมาก็คือไล่มาแต่คืนวันศุกร์เลยครับพี่น้อง มาเฝ้าซื้อแต่คืนวันศุกร์เลยก็ได้ผู้ใดมีเวลานะครับ ก็เริ่มงัวควายก็เริ่มเข้าตั้งแต่ช่วง2ทุ่มไปต้นไปเลยครับพี่น้อง ผู้ใดสิมาซื้องัวซื้อควายอยู่ตลาดร้อยเอ็ดเนาะ ก็แทบทุกตลาดแล้วครับพี่น้องการซื้อขายก็จะเริ่มตั้งแต่ทุ่ม2ทุ่มของอีกวัน ของอีกมื้อหนึ่งเลยนะครับพี่น้องยันมาฮอดสว่างนะครับ แล้วก็ช่วงแจ้งก็สิเหลือส่วนหนึ่งที่เพิ่นทยอยนายฮ้อยเพิ่นบ่ได้มายามมื้อคืนนะครับเพิ่นเอามา ทยอยเข้ามานะครับพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องโอ้คึกคักครับพี่น้องงัวควายหลายครับพี่น้อง การมาซื้อขายนะครับก็ต้อง เบิ่งดีๆนะครับพี่น้องมันจะมีทุกรูปแบบนะครับงัวควาย สิให้ดีก็ให้เลือกซื้อแม่ลูกนะครับ จักบาทแล้วพ่อห้องไล่ไปได้แล้วครับเนี่ย เพื่อนห้องไล่ไปได้แล้วครับ
46
46นะครับ แม่ลูก46นะครับ ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับ46 เป็นขอ44นะครับต่อได้นะครับมันยังไม่ได้ออกนะนี่ครับ โอ้ แม่นี่เท่าไรแล้วครับพ่อ ของไร้ไปเลยแล้วครับแม่นี่
ขายแล้วพอขายไปแล้ว
ขายเท่าไรครับพ่อ
31,700
31,700นี่ครับพี่น้อง 31,700ครับนี่นะครับ นี่ครับ ใหญ่ เจ้าบ้านเราพ่อแม่นี่ห้องไร้ไปไหนแล้วครับ
ห้อง40,000เดียว
ห้อง40,000นะครับ ห้อง40,000นะครับพี่น้องแม่ สวยงามเลยเนาะจักปีแล้วพ่ออายุมัน
4 ปี
4 ปีนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทแล้วครับอ้ายเลย
ขายนะครับขาย
46,000ลูกตัวแล้วครับแม่นี่ ลูก3ตัวนะครับนี่ครับ46,000พี่น้องเบิ่งลูกกันนะ46,000ครับ นี่ครับ46,000คนขายไปแล้วนะครับนี่ครับ ลูกตัวผู้เนาะ งามนะครับพี่น้อง ไม่เจ้าบาทอะไรได้ห้อยน้อยนี่28,000ตัวผู้ตัวเมีย28,000นี่ครับ นี่ได้ห้อยน้อยเพิ่นมา28,000นะครับตัวผู้นะครับเด็กปีแล้ว3 ปีกว่านี่นะครับ ห้อยน้อยนะครับ เอามันมาได้ห้อยน้อยนี่ ขายแม่ได้บาทแล้วพ่อ
ครบละ5,000นี่
45,000นี่นะครับตัวละ45,000นะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวละ45,000นะ ตัวละ45,000แม่ลูกวะพ่อ
แม่ลูก
แม่ลูก45,000เนาะนี่นะครับ เบอร์โทรพ่อมีไหมครับพ่อ
มีเยอะ
เบอร์โทรพ่อเบอร์ได้ก่อนครับ
093
093
485 00
485 00
49
49นี่ครับเบอร์โทรพ่อเพิ่นนะครับควาย กลุ่มละ45นะครับแม่ลูกนะครับ ลูกตัวผู้แม่นเบิดนะทั้ง
แม่นหมดทั้งสามครบ ราคาเดียวกันขายราคาขายแล้ว
ราคาขายนะครับ3โคมนะครับเบิ้งนะครับอ้วนทุกตัวเลย ควายอยู่ทางไหนครับพ่อ
ปทุมรัฐครับ
อ๋ออยู่ปทุมรัฐนี่นะครับพี่น้องเบิ้งควายเพิ่นนะครับมีแต่ตัวอ้วนนะครับ ผู้ 45นะครับ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งลูกมันสีเขียด
แม่ลูก อันนี้ก็พอ
แม่นั่นลูกมันสิเขียก
อ๋อลูกเพียกนี่บ่ อ๋อนี่นะครับอันนี้แม่นี่ลูก นี่นะครับ ลูกเป็นควายดอนนะครับควายผูนะครับนี่ครับแม่ลูกคู่นี้นะ 45,000อันนี้ก็คู่นึงเนาะ นี่ก็แม่ลูกคู่นี้ก็45,000เนาะ นี่ครับอีกคู่หนึ่ง45,000นี่นะครับตามเบอร์โทรที่ขอให้นะครับพี่น้องขอพอเป็นให้นะครับผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงงามๆนะครับอ้วนๆนี่ครับพอมันได้มากควายอยู่อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับสามโคมขอบคุณหลายๆครับว่าจังหวัดเนาะครับแม่นี่ ห้องไลน์ไปไหนนะครับ
5,500ครับ 25,500
25,500นะครับปู่ให้แม่ครับเนี่ย
ถูกครับ
ปู่ <laughs> นี่นะครับ ปู่นี่นะครับ
ตัวผู้ตัวผู้
สอง
ได้ไปลงเป๊ป
นี่ครับ ครับลง YouTube ครับ
เอาได้ไปแล้ว
<laughs> นี่นะครับเป็นนะครับ
นี่สายตัวนี้นี่
<laughs> อันนี้ดอนผูนี่ควายดอนครับ นี่ควายดอนผูหน่อยนะครับ กับแม่เพิ่นนะครับเพิ่นครับ 45,000ควายหลายนะครับ จะบาทแล้วครับพ่อผู้น้อยนี่
ไป สองขั้วหมดแล้วครับ
26,500นะครับ 26,500นะครับ
พอไหนไว้บ่อยลูกน้องฟังมัน
<laughs> 26,500นะครับ จักปีละอายุมันพอ3 ปีไป
บ่2 ปีกว่า
2 ปีกว่านะครับ 26,500นะครับผู้น้อยนะฮะ ไปเบิ่งแม่ลูกนะพ่อเพิ่นแม่ลูกก็ได้แล้วพ่อเด้อ
60,000
60,000นะครับ
ลูกงาม
ลูกงามนะตัวผู้ตัวแม่ลูกตัวแม่ลูกตัวแม่บ่
ตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับ
บ่ทันพ่อเดือนบ่ทันพ่อปี
บ้านพ่อปี
ครับ
นี่นะครับ 60,000นะครับคู่นี้ดูลูกตัวแล้วครับแม่เพิ่น
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวนะครับมีเบอร์โทรพ่อ
มีครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
084
084
390
390
3126
3126
ครับ
นี่นะครับพี่น้องขอเบอร์ให้แล้วนะครับ
ม่านแล้วเสื่อง2,000
ปีหนึ่งนะครับซึ่งพอทางไหนมา
พอดูว่าปีครับ
อ๋อพออยู่ว่าปีซึ่งมา2,000นะครับมั่นได้เดือนแล้วครับแม่เพิ่น
ประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละครับ
โอ้7 เดือนนี่นะครับมาได้7 เดือนแล้วนะครับนี่นะครับลูกก็ประมาณปีหนึ่งนี่นะครับ ลูกก็จะเกือบพอปีแล้วนะครับพี่น้องนี่มันถึงปีนี่ครับงามนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
นี่
ผู้น้อยนะครับ ผู้น้อยห้องไร้มาได้แล้วครับนี่ผู้น้อยนี่ โอ้ยไม่ได้ยินนะครับผู้น้อย ผู้น้อยตู้นี่ครับ เบิ่งครับโอ้ไฟนะครับหลายนะครับพี่น้อง กำลังเข้ามา ไปเบิ่งควาย นี่ครับ เบิ่งแม่ใหญ่แม่เพิ่น
มันบ่มีดอกตัวละ35,000อ้วนปานนี้
<laughs>
ว้าในห้างน้อย
ห้องร้ายมาได้แล้วแม่
ห้อง80,000กว่าพุ่นแหละ
คู่นี่ป่ะครับ
เออลดลงมาให้เพิ่นฮอด80,000แล้ว
ตัวละ40,000นี่นะครับ อ้วนเลยครับ
อ้วนอ้วนอ้วนกล้วยไล่ดู
นี่ครับควายบ่มีดูกมีแต่เนื้ออันวะ
บ่มีดูบ่มีดูบ่เป็นควายอ่ะ
บ่ได้ดู ย่างบ่ได้
ต้องมีดู 70,000
บ่
70,000
ขาดทุน
<laughs> นี่ครับพี่น้องควายบ่มีดูกเพิ่นว่ามีแต่เนื้อแล้ววะ นี่ครับตัวละ40,000เพิ่นลดให้แล้วนี่เพิ่น นี่นะครับจักปีแล้วแม่นี่อายุมัน
แม่ก็ซื้อมากคือกันบ่ได้
นี่3 ปีนี่ นั่นนะครับ จักบาทละอ้ายแม่นี่ 35,000ไม่ลูกวะ35นะครับ35 35,000นะครับพี่น้อง
มันถามแยกก็แม่นลูก เอา2,000ไป
เป็นถามแยกนะครับ
เท่าไหร่ตัว8,700
42,000นะครับคู่นี้นะครับ แม่กับลูกนี่นะครับ
เอาแล้วได้แล้ว
ของ42,000นะครับพี่น้อง ควายยังครับพ่อนี่ตัวนี้ พี่ส้มดิ เอาควายนิโกร นี่นะครับ ขายเท่าไรล่ะพ่อยังไงซ้ำนี่เพิ่นขายเท่าไรล่ะครับ
68,000
68,000นี่นะครับควายนิโกร อายุหลายไปได้แล้วครับท่าน
อายุ5 ปี
เดี๋ยว5 ปีนะครับ ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ผสมเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่แล้วพ่อเนี่ย
ได้เก่งทับเก่งทำแม่น
อ๋อทับเก่งนะครับ อยากได้ควายนิโกรนะ60,000นะครับ 68,000นะครับ ควายนิโก 68,000นะครับพี่น้อง พ่อมีเบอร์โทรป่ะครับ
นี่เบอร์โทรเจ้าของแกนี่
ไหนครับเจ้าของมัน
นั่น พุ่มพากมาน่ะ
กำลังขายเดี๋ยวขอเบอร์โทรให้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้สำหรับผู้ใดที่ถามควายนิโคมานะครับอยากได้ควายผู้พ่อพันธุ์นี่นะครับ พ่อเป็น <coughs> เจ้าของควายนิโคป่ะครับ พ่อมีเบอร์โทรป่ะครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
098
098
336
336
51 36
5136นี่นะครับเจ้าของควายนิโคเพิ่นเอามาขายนะครับใครอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ เปิด
68,000
68,000นะครับ คู่นี้ห้องขวาเบิดป่ะครับนี่
ครับแม่น
อ๋อซ้ำนี่เท่าไหร่ครับวะตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้จะเอา60,000
ตัวนี้60,000นะครับ
ตัวนี้ก็60,000
อ๋อราคา อายุเท่าไหร่แล้วครับว่าที่ใส่นี่
5 ปีหมดอันนี้4 ปี
อ๋อผสมได้ป่ะพ่อ
ได้ครับ
อ๋อนี่นะครับผสมได้นะครับ ผู้ใดอยากซื้อไปเฮ็ดพอพันธุ์ไว้คอกนี่นะครับ60,000นะครับพี่น้องนี่นะครับ พอพันธุ์ใครอยากได้นะครับ ตัวนี้ก็60,000นะครับ นี่นะครับ ผูใหญ่นะครับ ตัวงามนะครับพี่น้องของเพิ่นนะครับไว้ผูนะครับ แม่ลูกขายเท่าไหร่เนาะครับ แม่ลูก นั่นขายครับว่าหลายไปเลยครับ40เท่าไหร่ครับ เป็นห้องนะครับ40,000แม่ลูกนะครับ40,000แม่ลูกนะพี่น้องผู้น้อยนะครับทางคุณก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นผู้น้อยนะครับ ตัวที่ซื้อขายกันแล้วผมก็ผูกไว้นะครับ
ห้วยมัดไว้รถแล้วกลางไปยังแล้วว่ามัดไว้นี่ละ
15,000ป่ะครับ แม่ผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้15,000นะพี่น้อง ควายผู้น้อย15,000
งานครับ
เขาขายมาจากตัวครับมัน
เอามาเป็น ตัวมัด30
โอ้
30ตัวครับ
สมมติเป็นผู้น้อยป่ะครับ
แม่มันครับ
อันนี้แม่ของอ้ายป่ะครับมื้อนี้ของอ้ายป่ะครับ อ๋อของอ้ายไปทางไหนครับ มื้อนี้ตัวละจักบาทครับมื้อนี้ แม่สาวหน่อยนี่นะครับ
แม่สาวหน่อย
16,000ป่ะครับ นี่นะครับของเพิ่นเอามาหลายนะครับ มีแต่ ผู้น้อยแม่สาวน้อยแม่นบ่ครับ มีเบอร์โทรป่ะอ้ายมีเบอร์โทรป่ะครับ
093
093
480
480
2001
2001นะครับผู้ใดนะครับอยากได้ควายแม่สาวน้อยนะครับผู้น้อยไปเลี้ยงนะครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับจังใส่ผู้น้อยซ้ำนี่
แล้วผูคือตัว20,000
นี่ครับ20,000นะครับ อันบักแดงๆคุณนะครับ บักแดงๆคุณเท่าไหร่ครับ แดงๆคุณเท่าไหร่
30,000กว่าครับ35,000
35,000นะครับเนี่ยผู้นี้35,000นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เพิ่นมีทั้งผู้น้อยแล้วก็สาวน้อยนะครับ เจ้านี่นะครับเพิ่นเอามาเกือบ20ตัวนะ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับก็โทรหาเพิ่นได้นะครับเพิ่นมีรถไปส่งนะครับ นี่นะครับผู้น้อยนะครับ เพิ่นเอามาเกือบ20ตัวนะครับเพิ่นมานะครับจะมีทั้งผู้น้อยแล้วก็แม่สาวน้อยนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
นี่มันก็ผูกไปบ่มีเจ้าของเพิ่น ซื้อแล้วมันก็มาผูกไปหัวนั่นนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือซื้อขายก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเห็นไหมครับสีสเปรย์พ่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้จักบาทแล้วพ่อ
ตัวละ30,000กว่า
30เท่าไหร่พ่อ
33
33 นี่นะครับ
ครับ
ตัวแม่เบิร์ดป่ะครับ
ครับ
นี่ครับแม่เบิร์ดของพ่อเนี่ย ตัวละ33,000นะครับพี่น้องนี่ครับ 33,000นะครับ
ไอ้นี่ครับ
อันไหนครับ
ไอ้นี่
ตัวไหนตัวนี้ป่ะครับ
ขนเลยถ่ายขนเลย
โอ้ไทยคน
ถ่ายวันไหนคนถ่ายกล้วยอ่ะ
ไทยคน
เอ้ยมาถ่ายคนยังไง
ถ่ายขนก็กันลวกวบไปเลยกะ
ถ่ายคนกับไปถ่ายเอานั่งงามหมด
<laughs> จักบาทแล้วครับตัวนี้ ห้องไลฟ์ไปได้ครับไอ้ตัวนี้
23,000
23,000นะครับ
ยอดจังไหนพอเพิ่นให้1,000เนาะเจ้านี่เขายอดจังไหน
23,000
ย้อนแล้วซะซั่นผู้สิขายขาดทุน
ขายขาดทุนย้อนมาบ่
จักบาทแล้วพ่อแม่กับลูกนี่ สองเท่าไหร่พ่อ 26,000นะครับแม่กับลูก นี่ครับ 26,000นะครับ
ลงสารคดีว่ะ
แม่ลงใน YouTube นะครับลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับ นี่นะครับ
75,000
ซื้อแล้ว เป็นตัวลงขายเท่าไหร่ครับ
75,000
โอ้ 75,000โอ้ห้องแปดได้ขาย75ซะนี่
ห้อง85หมดแล้ว
ห้อง85ได้ขาย75นะครับคู่นี้นะครับ
ต่อ11,000
นี่นะครับ <laughs> ประมาณนะครับ